มาต่ออีกสักคลิปเนาะ เมื่อกี้ก็เกือบร้องไห้เลย <laughs> ก็มันยังมีความรู้สึกหลงเหลืออยู่เนาะ อย่างที่เปิ้ลบอกนะคะว่า ก็มันเป็นช่วงเวลาฮีลใจนะคะ ตอนนี้คือที่ความรู้สึกที่จะร้องไห้หมายถึงว่า มันเป็นความรู้สึกที่ซาบซึ้งนะคะ ที่ยังเหลืออยู่เนาะ ไอ้ความรู้สึกผิด รู้สึกอาย รู้สึกอะไรที่มันลบอะค่ะ คือมันหายไปหมดแล้ว ตั้งแต่วันนั้นนะคะ ตั้งแต่วันนั้น มันเหมือนเราเจอพายุอารมณ์เนาะ อันนี้มาขยี้นะคะ เรื่องนี้เนาะ มันเหมือนเราเจอพายุอารมณ์เนาะ หลายๆอารมณ์นะคะ เหมือนที่บอกว่าเราเลือกได้นะคะ ที่เราจะมองอะไร ให้เราลุกขึ้นมายืนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ณ ตอนนั้นเหมือนที่เปิ้ลบอกค่ะ ว่าเราอะรู้สึกว่า รู้สึกแย่ รู้สึกเฟลนะคะ รู้สึกอาย รู้สึกลบมากๆเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกเหมือนเป็นแกะดำ รู้สึกเหมือนแบบเป็นปลาทูตัวเดียวที่เน่าทั้ง <laughs> ตายทั้งข้องอะไรเงี้ย รู้สึกอย่างนั้นนะคะ มันแย่มากจริงๆ มันแย่มากๆนะคะ แต่พอเรามองในอีกอารมณ์หนึ่งเนาะ ที่เรามองเห็นเหมือนบนท้องฟ้าที่มืดมิด แต่ว่ามีดาวที่สุกสว่างอยู่ให้เรามองเห็นเงี้ยค่ะ หรือว่าเป็นแบบยามเช้าที่ตอนแรกฟ้ามืด แล้วก็อยู่ๆก็พระอาทิตย์ก็เริ่มขึ้นมาเห็นแสงสว่าง มันเป็นอารมณ์อย่างนั้นจริงๆนะ ถ้าใครดู Lord of the Ring เนาะ ก็จะเหมือนภาคหนึ่งที่มีสงครามกันใช่ไหม สู้ๆๆๆจนแบบฝ่ายดีจะแพ้ละ แต่ว่ากันดาฟเขาพา กองกำลังเนาะ ทางความดีอะมาเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นจุดอย่างนั้นเลยค่ะ ที่มันรู้สึกแบบนั้นขึ้นมาแบบ โอ้ เราเหมือนมีพระเอกขี่ม้าขาวมาเป็นกองทัพมาช่วยแบบ ตอนที่เราที่แบบจะสู้ไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นอารมณ์นั้นเลยนะคะ แล้วแบบว่าแล้วพูดแล้วก็จะน้ำตาไหลนะ คือมันปลื้มนะ มันปลื้ม มันแบบว่าไม่คิดว่าจะเกิดขึ้น แต่มันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นอารมณ์ประมาณนั้นนะคะ นิดนึง เชื่อว่าเพื่อนๆอาจจะเคยรู้สึกแบบนี้เนาะ หรือว่าเจอเหตุการณ์แบบนี้เนาะ หรือว่าคนที่ยังไม่เคยเจอนะคะ ที่กำลังเจอก็ดีเนาะ ความรู้สึกแบบนี้คือให้เราเลือกที่เราจะมองสิ่งที่มัน positive กับตัวเราเนาะ ความคิดทางด้านดีๆนะคะ พลังงานบวกนะคะ ที่มันจะสามารถทำให้เราอะลุกขึ้นได้เนาะ แล้วมันทำให้อารมณ์ที่แย่ๆพวกนั้นน่ะหายไปแบบอย่างนี้เลยค่ะ มันหายไปแบบ คือพอเรายอมรับก่อนเนาะ ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น ยอมรับความผิดพลาดของตัวเองเนาะ แล้วก็บอกตัวเองว่า เฮ้ย มันเกิดขึ้นได้กับทุกคน มันเป็นเรื่องธรรมดามากๆ ที่มันเกิดขึ้นได้ เราไม่จำเป็นจะต้อง perfect 100% ถูกไหมคะ เราสามารถเสียน้ำตาได้ เราสามารถทำให้ทุกคนเห็นความอ่อนแอของเราได้ เพราะว่ามันเป็นธรรมดาค่ะ เพราะเราเป็นมนุษย์คนหนึ่งนะ ที่เกิดขึ้นมาร้องไห้ตั้งแต่ <coughs> ออกมาจากท้องแม่ใช่ไหม คือร้องไห้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องอายค่ะ เรารู้สึกได้นะคะ แต่อย่างที่บอกว่าพอรู้สึกแล้วแค่รู้สึกว่า เออ เราอายนะ ยอมรับกับมันนะคะ เออ เราผิดนะ ยอมรับกับมัน เออ เรารู้สึกว่าเราเป็นปลาทูที่เน่าในข้อง เราก็รู้สึกค่ะ เพราะว่ามันเกิดขึ้นจริง เรายอมรับมันนะคะ เริ่มจากจุดๆนี้ก่อนนะคะ ที่เปิ้ลทำเนาะ แล้วแต่ว่าการที่แบบเราร้องไห้ คือมันเป็นปฏิกิริยาทางร่างกายเนาะ มันห้ามไม่ได้หรอกค่ะ ที่เราจะไม่ มันจะฮึบอะไรอย่างเงี้ย เราก็ฮึบแล้วนะ แต่ว่าพอเราได้ยิน หรือว่าเราต้องพูดในสิ่งที่เรายังรู้สึกเนาะ มันจะร้องไห้ตลอดนะคะ เหมือนแบบนี้ค่ะ อันนี้คือเบาลงแล้วนะ ก่อนหน้านี้ 2-3 วัน คือพอคิดปุ๊บ ก็จะร้องไห้ตลอดนะคะ แต่มันเป็นความรู้สึกที่แย่ปนกับดี เหมือนที่เปิ้ลบอกเนาะ แต่ความรู้สึกดีมันเยอะกว่าเรื่อยๆนะคะ ไอ้ความรู้สึกแย่มันหายไปตามเวลา เพราะว่าเราเลือกที่เราจะรู้สึกไง ทุกครั้งที่เรารู้สึกปุ๊บ เหมือนเรานึกถึงเหตุการณ์นี้ปุ๊บนะ เราจะมีทั้งเรื่องดีและไม่ดีถูกไหม พอเรื่องดีและไม่ดีปุ๊บ เราเลือกที่เราจะจับความรู้สึกดี เออดีเนาะที่น้องเขาแบบดูแลเรา ที่เขามา support เราวันที่เราแบบต้องการอะไรอย่างเงี้ย หรือแบบทุกครั้งที่เราปฏิเสธ ก่อนหน้านี้คือเราก็เคยเกิดนะคะ แต่ว่าเราไม่เคยใช้วิธีแบบนี้เนาะ เราจะเลือกที่จะยืดอกขึ้นสู้นะคะ แล้วก็ไม่ยอมรับความช่วยเหลือจากใคร อันนี้พูดตรงๆเลยเนาะ เพราะว่าที่ผ่านมาเปิ้ลเป็นแบบนั้นค่ะ เพราะว่าเนื่องจากมรสุมชีวิตเนาะ ตั้งแต่จบมหาลัยมาก็คือ เราเป็นคนให้ตลอดเวลานะคะ เราไม่เคยรับ เราไม่เลือกที่จะรับ เพราะเรารู้สึกว่าเราให้แล้วเรามีความสุขเนาะ แต่วันนี้เปิ้ลเลือกที่จะรับค่ะ พอเกิดเหตุการณ์นี้ปุ๊บ เปิ้ลเลือกที่จะรับสิ่งดีๆเหล่านั้นเข้ามาในความรู้สึกของเราเนาะ รู้สึกขอบคุณ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกขอบคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เอยเนาะ รู้สึกขอบคุณเพื่อนๆที่ร่วมงานนะคะ รู้สึกขอบคุณผู้ใหญ่ที่รับฟังเนาะ รู้สึกขอบคุณแบบกำลังใจที่แบบมีให้แบบมันเยอะมากจนแบบว่าสิ่งไม่ดีมันแทบจะไม่รู้สึกเลยด้วยซ้ำนะคะ มันเป็นแบบนั้นเลยเนาะ ก็เลยว่า อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เองนะ ที่เราเลือกที่จะรับรู้ความรู้สึกที่ดีเนาะ ในเวลาที่แบบมันมีความรู้สึกที่ไม่ดีด้วยนะคะ รับรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย มันสอนอะไรเราเนาะ มันสอนอะไรเรานะคะ บทเรียนครั้งนี้ นอกจากที่ว่าเราจะต้องมีสติให้มากขึ้นเนาะ ตั้งใจทำงานให้มากขึ้นนะ และจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกเนาะ เพราะว่ามันมีผลกระทบหลายฝ่ายนะคะ เราได้เรียนรู้ว่า รักที่ไร้เงื่อนไข ที่คนอื่นมีให้เราโดยตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีเนาะ มันทำให้เราลุกขึ้นยืนได้นะคะ มันทำให้เรารู้จักคำว่า รับเนาะ รับความปรารถนาดีนะคะ รับความรักที่ไร้เงื่อนไขนั้น เลือกที่จะมองในสิ่งที่ดีนะคะ เลือกที่จะรับรู้ เลือกที่จะรู้สึกกับความรู้สึก positive เนาะ พลังงานบวกนะคะ แล้วก็ปล่อยสิ่งที่ลบๆออกไปนะคะ เหมือนที่เปิ้ลเคยบอกตลอดเนาะ ทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะคะ ตอนที่อยู่ในจังหวะนั้นคือคิดแบบนี้ตลอดนะคะ เกิดขึ้นแล้วเดี๋ยวมันก็ไป เกิดขึ้นแล้วก็ไป เดี๋ยวเวลาก็ผ่านไป ณ จุดที่จะต้องไปแก้ปัญหาไปอธิบาย ก็ฮึบ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวมันจะผ่านไป ทำให้ดีที่สุด เดี๋ยวมันจะผ่านไป คิดแค่นี้ค่ะ ไม่ อันที่ลบที่ว่าอายเขิน ไม่คิดเลยนะคะ คิดปุ๊บแค่รู้สึกว่า อ่ะ เราเขิน เราอาย เราน้อยใจ เราเสียใจ เราผิดพลาดในตัวเอง ผิดหวังกับตัวเอง แล้วเราต้องให้อภัยตัวเองค่ะ สำคัญที่สุดนะคะ พอเรายอมรับแล้วเราให้อภัยตัวเอง มันจะเป็นทางออก เป็นประตูบานแรกที่เราจะเปิดนะคะ แล้วก็ไปเจอในสิ่งดีๆเนาะ วันนี้ก็มา ถ่ายทอดประสบการณ์นะคะ ที่บางคนอาจกำลังเจออยู่เนาะ บางคนอาจจะเจอมาแล้วนะคะ บางคนอาจจะยังไม่ได้เจอเนาะ เมื่อเรามีทุกข์ เดี๋ยวมันจะผ่านไปค่ะ เมื่อเรามีสุข เดี๋ยวมันก็จะผ่านไปเหมือนกันเนาะ มีสุขมากๆ ก็อย่าลืมว่าเดี๋ยวทุกข์ก็จะตามมา เพราะเราจะเสียความสุขนั้นไป ถูกไหม เมื่อเวลาผ่านไปนะคะ ทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเนาะ ให้เรารู้สึกกับปัจจุบัน อยู่ในปัจจุบันให้มากที่สุดนะคะ แล้วเราจะลุกขึ้นยืนได้เร็วขึ้นนะคะ วันนี้ก็มาส่งเพื่อนๆเข้านอนนะคะ รักทุกคนเหมือนเดิมนะคะ เป็นกำลังใจให้นะ ทุกอย่างมีทางออกค่ะ จะเห็นแสงที่ปลายอุโมงค์เนาะ รักเพื่อนๆนะคะ